นก แหมใครมาวางไว้
เป็นเป็นยังไงครับเนท
ซึ้ง ร้องไห้เลยนะ
ร้องไห้นี่คืออะไรฮะอายหรืออะไร
แรง ไม่แก่ตัวเองไม่อาย พอพอ
สองสามสี่ห้าหก ทั้งหกกลุ่มนี่โอ้โหเข้าเราหมดเลย
ไม่ไม่หลุดไปไหน ทุกกลุ่มทำไมต้องมีลูก
ถือว่า
ฮะ อะไรเหรอ ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ อะไรอ่ะ
ไม่เราเล่นไปตอนคอนเสิร์ต
อ๋อ
อืม เฮ้ยอันนั้นมันเป็นสคริปต์ มันเป็นเพลงเย็บจักร ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยร้องให้ให้เราคอมเมนต์ก่อนดีกว่า
อ่า
นะ โอเคถือว่าทั้งหกกลุ่มทำได้
ดีค่ะ
ดีมากๆเลยนะครับ
กินกันไม่ลงจริงๆบอก
คะแนนนี่เบียดกันโอ้โห ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จริงๆ
ศูนย์จริงๆเพราะไม่มีอะไรเลย ไม่เขียนอะไรเลย ไม่ก็เขียนเป็นคือเราเราเราจะบอกว่าอะไรนะ
อ่า ทุกกลุ่มทำได้สนุก
ทำให้สนุก
เริ่มจากส
สีขีาว
ขาวก่อนนะ
เรื่อง
เราเราข้ามไปก่อนสีขาวนะครับ
เราข้ามคืออะไร
ยกมือหน่อย
อ่าในสีขาว
แน่ ไอไอไอเย็บจักร
อ่า <laughs>
<laughs> น้อยนะ ไอเย็บจักรนะครับ ผมเขียนว่าเย็บจักรสนุก อืมคือโอ้โหเย็บกันทั้งเรื่องเลย
ไม่ไปไหนมาไหนเลย
เออ วนเวียนอยู่แต่ตัวเองเย็บเย็บอยู่ได้นั่นแหละ แหมมีลูกสองคนด้วยโอ้โห สำหรับไบร์ทถือว่าก็มีความคิดสร้างสรรค์ดีนะครับผมเอา
ค่ะ
เอาจดเอาโจทย์เพลงที่ไบร์ทร้องไปในคอนเสิร์ตมาทำทำให้ทุกคนสามารถ
อืม
เก็ตแล้วก็เข้าใจได้
เออ
อ่าใช้ได้ใช้ได้
เออ
เน็ตว่าไงครับกลุ่มนี้
ก็โอเคค่ะลดอายุตัวเองลงมาได้เยอะมากเลย
<laughs>
<laughs> ไม่น่ารักดีเพราะเราไม่เคยเห็นไง
อื
เราไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่องเย็บจักรด้วย
ม
ก็ได้มารู้วันนี้อะ
อ่า
เออนั่นแหละ
รู้แล้วเป็นไงผิดหวังไหม
ตลกดีอะ
ตลกใช่ไหม
โอ้
โอ้ยเก็บเสียงไว้เก็บเสียงไว้หน่อย
เป็นอะไรกัน
มดกัด
อ๋อ
ดูจะตัวใหญ่ตัวนั้น โอเคถือว่าใช้ได้ใช้ได้
ใช่ค่ะโอเค สนุก
อะไรนะ เอ้ยสนุกมาก
สนุกมาก
อ่า
สนุกมาก
โอเค เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
อืม
ต่อไปนะเราจะมาคอมเมนต์ทีละกลุ่มแล้วค่อยตัดสินทีเดียว
ค่ะ
สีเขียว
สีเขียว
กลุ่มแรกเลย
กูทำไม
ที่ครอบครัวเธอขึ้นไป
เอาจริงๆไหมจังหวะที่แม่ฉันโยกเอวฉัน ภาพปิดตาปุ๊บ แล้วในนั้น
ยังไง ล่าสุดเห็นเห็นแม่เต้นตอนไหน
โอ้ยตอนป สี่วะ
โอ้ยปสี่เลย
แล้วก็ไม่เคยเห็นอีกเลย
จริงปะ
จริงมาเห็นงานนี้แหละ
อ้าวแล้วแบบตอนรีดผ้าอะไรไม่ไม่เห็นเหรอ
เขานั่งรีด
อ๋ออ๋อ
เขานั่งรีดบ้าเหรอ
อ๋อ
อืม
อะไรหม่าม้าโบกตาช่างอย่างเออมานี่มานี่
คนละอย่างกัน
หม่าม้าเออโบกตาช่างเรียกลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยไง
คนละอย่างกัน
มา มาช่างยางไง
อันนั้นนอกบ้านนี้ในบ้านไง
เออ
อืม
แล้วรับสีเขียวนะ
อืม
ถือว่าเป็นการวางกลยุทธ์สำหรับไปนะเป็นการวางกลยุทธ์ที่ดีมากๆเนื่องจากใช้ครอบครัวของศิลปิน
อ่า
มา
หลอกล่อกัน
มาหลอกล่อ
หลอกล่อ
เรียกเสียงกรี๊ด
ถูก
นะทำให้โชว์สนุกขึ้น
ค่ะ
แล้วมีการ steal
อะไร
steal พ่อไป
คืออะไรสติล
ใช่ไหม steal พ่อไปจากกลุ่มไหนนะ
เอาเหรอ
สีชมพู
เอาเหรอ
โอ้ยทำยังกับ The Voice
เอาตอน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 แรกพ่ออยู่สีชมพูเหรอ
เออ
พ่อใจง่ายจังอ่ะ
แน่
แหมเห็นแม่ไม่ได้เลยนะ อะไรคือกอง อ๋อเขาซื้อตัวไปอ่ะ
อืม
โดนไปสั่งนี้แหละผู้หญิง อ๋อนี้แหละผู้ชายก็แพ้ผู้หญิงอยู่ดี
เฮ้ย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 
อืม
โอ้โห โอเค ถือว่าเป็นการทำการตลาดที่ถูกนะครับ
ค่ะ
สีเขียวใช้ได้ครับสนุกมากๆพ่อเสียงดีมากเพิ่งเคยฟังครั้งแรกวันนี้
ใช่ เสียงดีแต่จังหวะแก้ไขนิดนึง ข้าไปข้ามาโดดอยู่นั่น
เออ
ไม่เข้าล็อกสักทีเลย
แต่แม่ตอนเต้นมีเสน่ห์นะ
มี อะไร
แต่ลูกเต้นนี้อือหือ
อะไรคืออื้อหือ
ไม่ลูกเต้นพลิ้ว
อืม ดีมาก
เดี๋ยวให้โชว์ตอนจบ
มาก
เพลงนี่ standby รอไว้แล้วแถบขอนแก่นนี่เต็มเครื่องเลย
โย ลา
อ่า
ดีจัง
อ่ะคอมเมนต์สีเขียวหน่อยเร็ว
สีเขียวเหรอก็ดีไงพ่อกับแม่น่ารัก
ครับ
ไม่มีอะไร
แน่แน่แน่ โอเคสีเขียวถือว่าสนุกมากเหมือนกันนะ
โอเคค่ะใช่ ฮัลโหลอ๋อไม่ติดแล้ว ต่อไป
โอ้ย
ต่อไปสีฟ้า
ครับ สีฟ้า
สีฟ้าออสทีมออกมาใช่ไหม
สีมาม้า โอ้ยอันนี้ อ่าเน็ตพูดก่อน
อะไร อะไร <laughs> น่ารัก ไม่ก็จังหวะที่หมามาหันมา กินใจมากเลย
อืม
รู้แล้วว่าท่านี้ไปติดมาจาก
<laughs> โอ้เจ็บ
ทำดิทำดิ
อะไร
ที่เราทำอ่ะ ใช่ใช่ ใช่เลยท่าเดียวกับมาม้าเลย
เอ อถือว่าเปิดตัวได้น่ารักดีครับกลุ่มนี้ไว้รู้สึกว่า
ใช่ค่ะ คือมีความคิดสร้างสรรค์
เออมีความคิดสร้างสรรค์มีการ
เริ่ม เขาเรียกว่าอะไรนะไล่ระดับการนำเสนอชื่อ
เออมีระดับ ระดับต่ำระดับ
เล่นเว็บ
สูง หันมาโพสนางแบบนายแบบ
เออ ใช่ โห
แบบเด็กอย่างมาม่าเนี่ยท่าเด็กอ่า
ใช่นางแบบก็หนึ่งกับโบกอะไรอย่างนี้
ถือว่าน่ารักนะครับ กรุ๊ปนี้
หัวเราไม่เกรงใจคนเลยคนข้างหน้า
นะ
ถ้าอยู่ขนาดไกลๆปากจะคาบได้สองใบ โอเคถือตลกนะคะตลกมาก
ตลกมากกลุ่มนี้ตลกมาก
เขาเล่นอะไรเหรอ
เขาเล่นอะไรนะ เล่นอะไรนะสีฟ้า โอ้ยมันเยอะมากเลย
โอ้ยอันนี้อุ้ยชอบมากชอบพี่ไอ
อ๋อ
กว่าจะคิดได้กับน้องแคทอ่ะหูยน้องแคทอ่ะน้องแคทอ่ะ
ไอ้ครูเงาะใช่ไหมกลุ่มนี้ครูเงาะพูด
มีการเปลี่ยน
คลาสครูเงาะ
มีการเปลี่ยนครูเงาะด้วยแล้วน้องแคทเนี่ย character ชัดเจนมากจริงๆแกะนานไหมคะท่าของน้องแคทเนี่ย
อืม เป็นไง
เออน้องแคทน้องแคทว่าน้องแคทว่าน้องแคทว่าอะไร
สามสามความรู้สึกหน่อยตอนนั้น
ทำไม
รู้สึกว่า เรา เราแบบ เฮ้ย เครียดแค้นไหม
อะไรนะ
น้องแคททำไมพูดอย่างนี้วะ เครียดแค้นไหม
ต่อไปรู้สึกไงอ่ะ
ไบร์ทรู้สึกว่า เฮ้ย
จะบอกเลยว่า
ทำไมน้องแคท
นั่งขำมากตอนจังหวะที่หลุดปากพูดไปเองเราไม่รู้จะมีใครช่วยเหลือตัวเองเธอได้เธอพูด
เฮ้ยอันนี้จะให้แก้ล้านครั้งก็ต้องแก้อีก
ทำไม
ไอ ไอตอนพูดเขินน่ะ
พูดผิด
มันพูดผิด
อ่าจริงๆพูดว่า
จริงๆนะในใจเราไม่ได้คิดอย่างนั้น
คิดอะไร
จริงๆมันคิดอีกอย่างหนึ่งแต่ด้วยปากเราทำไมมันพูดไม่รู้เหมือนกัน
ว่า อืม
มัน เฮ้ยจริงๆ
โอเคโอเคคิดว่าอะไร
ไม่ใช่อย่างนั้นแค่พูดตามเขาไปเฉยๆทำไมไม่รู้
อืม
โอ้ลืมแล้วตั้งปีนึงแล้ว
เออ โหแค่นี้ลืม
เดี๋ยวนี่ถามของเธอก่อน
อะไรอ่ะ
รู้สึกยังไงเครียดแค้นไหม
รู้สึกยังไงอ่ะ ไม่รู้ดิ
รู้รู้
ค่ะ
เราเราเรา
อาพูด
รู้สึกว่า
ไม่ฮัลโหลฮัลโหลไม่แม่ห่วย บอกจริงๆเลยใคร
ไม่
ใครเป็นเนทจะรู้สึก ตอนนั้นทุกคนรู้สึกไงคะไปตอนนั่งดูอยู่บ้านเป็นไงคะ โหทุกคนปีหนูจะตายอยู่แล้ว
เรารู้สึกว่าเฮ้ย
แม่ น้องแคทอ่ะ
ทำไมน้องแคท
กล้าพูด
แต่งเรื่องโกหกมาอย่างนี้ อะไร
พูดอะไรก็นั่งก่อน
ฮะ
เปล่าไม่มีอะไร อะไรนะคะ ไม่ได้จับ
ไม่ได้จับ
ทุกคนเห็นไหมไม่เห็นไม่ได้จับ
เออ
อ้าว
หลักฐานออกมา
อืม
เออ แค่คำพูดคนอย่าไปหลงเชื่อ
เออ
อะไรเด้อ
โอเค
แน่จริงไปเรียกน้องแคทมา เฮ้ยคนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดบัญชีเดี๋ยวค่อย
โอเค
โอเคทีนี้ถือว่า
สนุกมีความคิดสร้างสรรค์
สนุกครับผมเหมือนเหมือนกันใช้ใช้เหตุการณ์ที่เห็นกันอยู่
ใช่ ในบ้านอ่า
ทำให้เราเข้าถึงเรื่องได้ง่ายขึ้น
แสดงได้ดี ถูกต้องค่ะ
ครับ
เลิศค่ะ
สนุกมาก
ต่อไป
อะไรอะไรอะไร ไมนี้ไมนี้เราพูดดังไม่ได้พอพูดดังแล้วมันปิดอัตโนมัติ
เออจริงๆ
เนี่ยต้องพูดต้องพูดเสียงประมาณเนี้ยเนี่ยนะมันถึงจะดังนะ
ใช่ทำไมอ่ะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราพูดอย่างนี้แหละ
ยังนั่ง
ครับ
ยังนั่งอยู่
สำหรับสีชมพู
ค่ะ
แน่รู้ตัวรู้ตัว
อย่าเพิ่งข้ามใครบอก
สีชมพู นะครับ
ดี อย่าเพิ่งต้องเริ่มตั้งแต่การแต่งก่อน
เป็นกรุ๊ปของคุณรัง
อืมคุณพี่หลังนำทีมโอ้โหไม่น่าเลย
คุณพี่รัง ที่ถูกสีเขียวสติลพ่อไปนะครับกรุ๊ปนี้ สำหรับกลุ่มนี้เนทว่าไงครับ
ค่ะ โอเคค่ะแต่การแต่งกลอนเขารวบคำได้ดีค่ะประหยัดการใช้งานของพื้นที่ของการแต่งกลอนดีมากค่ะใช่คือรวบคำโอ้ยแมงอะไรเนี่ย
เออ
นะคะ
เออ อืม
แล้วก็ ร้องเพลง
ร้องเพลงได้
คือเขาเป็นถึงแม้ว่าเขาจะเป็นแฟนคลับของนักร้องที่ร้องเพลงดีก็ใช่เขาจะร้องเพลงดีตามนักร้อง
เออ
แต่
เดี๋ยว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 
แต่แต่ฟังก่อนว่าถึงคุณจะร้องเพี้ยนยังไงเราก็ฟังเพราะเหมือนเดิม
ถือว่า ฟังออก อ่า
ขึ้นมาเลยบ้านของพี่เพลงเดียวกันไหม
ไปไปทั้งจังหวะทั้งนำนอง กรุ๊ปนี้นะ
คนนั้นนำไม่เท่าไหร่คนตามไม่
<laughs> เอ่อไม่ไม่ไม่สำหรับกรุ๊ปนี้ผมว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่แปลก
ไปจนจบ ใช่ แปลกไงคะเอาเพลง
ทุกคนคงคาดคิดไม่ถึง
ว่า
แต่ไบนี่คาดคิดถึง
ทำไมพี่หลังเหรอ
เขาใช้หลักทำเป็นร้องเพี้ยน
อ๋อแล้วทำไม
ทำเป็นร้องเพี้ยนร้องคล่อมจังหวะ
อ๋อ
เพื่อสร้างความเฮฮาให้เรา
อ๋อ
อ่าใช้ได้ใช้ได้
อ๋อ
หรือมีแต่ผมคนเดียวที่คิดอย่างนั้น
โอเค โอเคเดี๋ยวคิดเป็นเพื่อน ใช่
แปลกแปลกครับกลุ่มนี้แปลกดี
แปลกดีแปลกดี
สนุกสนุก
ใช่
สนุกครับผมเนื่องจากก็เอาเพลงที่
เราร้องไง
คุ้นหูกันดี
อ่าแล้วก็
ที่ถูกใจที่สุดในช่วงคอนเสิร์ตตอนนั้น
อ่า
อ่าใช่ไหมใช่ไหม
ฟังครูแล้วมีแต่งเนื้อใหม่ด้วยนิดนึง
อืม มีแต่งเนื้อมีการขอลาย
ขอลงขอลาย
เอ่
ใครกล้าขอ
อ
น่าเลย
เนื้อท่อนนั้นว่าอะไรนะ ขอลายอ่ะ ใครขอ
<laughs> อืมไป
อะไรขอลายก่อน
โอเคสักอย่างหนึ่ง
สักอย่าง
อืม ใช่ก็โอเค
ไม่หรอกจริงๆก็ต้อง ก็ก็เพื่อนกันก็ต้องขอไม่แปลกเนาะ
อืมคนอื่น ไม่ก็ ไว้
<coughs> ข้ามข้าม
อืม
อ่า <laughs> อ่าสนุกดีครับสีชมพูสนุกดี
ค่ะ
ถือว่าใช้ได้ มัน นะ
อะไร
เออไม่รู้โอเค สำหรับสีเหลืองเหลืองเหลือง
สีเหลืองอยู่ไหนเนาะอยู่นั่น
สีเหลือง กลอนของป้าอรุณ
ทำไมเหลืออยู่แค่นั้นน่ะ อ๋อเหลือตรงนี
สีเหลืองกลอ้นของป้าอรุณ
อ่า
นี่เราพูดอย่างนี้ได้ยินไหม
ได้ยินเป็นคนหูหนวกเลยไม่ได้ยินน่ะนะ
โอเค ตั้งแต่เปิดมาแล้วครับ
ค่ะ เปิดทับ
ผมว่ากลอนนี้ดูมีสาระที่สุด
ถูก แต่ว่ามาเสียจังหวะตรงที่
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีสาระที่สุดเลยเนื่องจากป้ารุนก็เป็นคุณครูใช่ไหม
ใช่
ก็จะ
มาดมาดเข้ม
หน้าเข้มมาก ลองจำจำตำตำตำเตะ ตำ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 เตะตำตำเฮ้ยแต่มันดูแบบเก๋ มันแปลกจากกลุ่มอื่น กลุ่มนี้มีสองมูด
อ่า
มีสาระ
และ
และ
ไม่มีสาระ มีสองมูดมันปนกันอยู่เรากำลังลังเลอยู่เหมือนกันนะ
กลุ่มนี้แปลกอีกครั้งหนึ่งเนื่องจาก
อะไร
ระหว่างแสดง
กับ
เขาใช้กลยุทธ์
รุนแรงมากอันเนี้ย
ใช้แรงศิลปิน
ถูก หลอกลวงศิลปินให้ไปทำอะไรไม่รู้
มีการเดินมาขอขมา
ถ้าเขาเป็นท่าตอนแก่
นั่นแหละ มาเดินขอถึงเก้าอี้
ไม่ไม่ไปก็ไม่ได้เรา
ถ้าเราไม่ไปก็ไม่ได้
เราเป็นคนขี้เกรงใจด้วย
ใช่
อืมว่าจะไม่ทำแล้วเชียว
คือ บังเอิญเราเป็นคนใจดีเกินไง
อืมบอกแล้ว
อืมถือว่าเรียกเสียงหัวเราะได้เหมือนกัน
อืม
นะครับผมก็ถือว่าสนุกเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่สนุกนะครับผมสำหรับสีเหลือง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ
เลิศ
นะมีอะไรเสริมๆได้นะครับ กลุ่มสุดท้าย
ตะโกนทำไม ห่วยเดี๋ยวคนอื่นตื่นโห
นะ กลุ่มสุดท้ายนะครับสีน้ำเงิน
ค่ะ น้ำเงิน
โอ้โหกลุ่มนี้
โหย
อืม
ไหนไหนไหน
ตลกมาก
ไหนกูสีน้ำเงินอยู่ไหนคะอ๋ออยู่นี่นำนำนำทัพโดยพี่
น้องเนทน้องเนทคนนั้นน้องเนท
พี่แน ท พี่แน ท
เล่นเป็นเนทไง
เออก็ใช่ไง
เอาแล้วมาเถียงอะไร
ไม่ได้เถียง ก็แค่บอกว่าพี่แนทนำทัพ
อ่า
ห่วย
ผมผมผมชอบไบร์ทมากเลย พี่ไบร์ท อ้าวอยู่นี่ <laughs> ก็มองอยู่นะอยู่ไหนวะพี่ไบร์ท
น้องน้องอะไรนะน้องไบร์ท
โอ้โหพี่ไบร์ท
ตอนตอนชอบเขาสวดมนต์นะ
อืม
ขอสวดให้ฟังอีกรอบ
เล่น <laughs> เล่นได้ไม่ใกล้เคียงตัวจริงเลย
ทำไมอ่ะ
เน้น เน้นคิดว่าตัวจริงไบร์ทเป็นยังไง
เป็นยังไงหรอ
เน้นคิดว่าไบร์ทจะ มีบุคลิกแบบเป็นขโมยขนาดนั้นเหรอ
ก็ไม่รู้ ใครดูอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะไม่เห็น ก็ช่วงนั้นไม่เห็น
เราเข้าไปแบบเนียนๆถูกไหม เราก็เข้าไปนิ่งๆ ก็วาง
อืม
แล้วก็เดิน
อย่าว่าเลยไบร์ทไม่เท่าไหร่ เนทนี่สิ acting เยอะ
เฮ้ยกรุ๊ปนี้แบบ
จริงๆแล้ว
ถ้าเราถ้าใครเชื่อกรุ๊ปนี้นี่เราจะโกรธมากเขา เขาเล่นไปราวๆร้อยห้าสิบ
อืมคูณไป
แต่เรื่องจริงเราแค่ยี่สิบ
เออ
เออ
ไม่มีอะไร
ถ้าสวดมนต์ไว้นี่ผมข้องใจอ่ะ
<laughs>
ทำไมสวดมนต์อย่างนั้น
เฮ้ยเพิ่งเขาจำผิดเป็นคนข้างๆไปเปล่าสวดมนต์อยู่
อะไรนะอะไรนะ
เพื่อนเพื่อนไบร์ทอ่ะ
สีแดงอะเหรอ
น่าใช่นะไม่น่าใช่ไบร์ท
เออ ไบร์ทสวดมนต์ออกแต่น่ารัก ไอ้เหี้ย
สวดให้ดูหน่อย
กลุ่มนี้ฮามากฮะฮามาก
ฮามากจริง
ถือว่าสนุกมากๆ
ด้วยความที่กล้าแสดงออก
กลุ่มหนึ่ง ครับ
เพราะเราไม่คิดว่าจะกล้า
กลุ่มนี้มากด้วยนักแสดง
อืม
แต่ว่าน้องแคทน้องแคทอยู่ไหนน้องแคท
อะไร
น้องแคทปรับปรุงเสียงหน่อยนะครับ
<laughs> อีฟ เสียงเหมือนเสียงเหมือนพี่ชายเอ้ยน้องชายพี่เลยอ่ะพี่เนทพี่เนทอยู่ แหม่
<laughs> เขากำลังแตกหนุ่ม
เหรอแตกนานไปตั้งแต่ปห้าแล้ว
จริงเหรอ
นี่ปมสี่แล้วยังไม่หายแตกหนุ่ม
จริงไหม
มันบ่นทุกวันเลยพ่อพ่อแพ้แพ้เสียงไหม อย่างเงี้ย
<laughs>
เด็กก็เลยเด็กเลยรู้ไปว่าเขาก็เลยว่านาวทีหลังพี่ก็เคยผ่านมาช่วงที่ใช้คอเนี่ยนาวต้องใช้การกลั่นเสียงออกมาจากท้อง
อืม ยังไง
สอนนับ นาวเวลานับจะขอพ่อ พ่อ
อ๋อมันพ่ออย่างเงี้ยเหรอ
ขอรองเท้าหน่อย มันทำได้สองวิพ่อขอรองเท้าหน่อย
<laughs>
โอ๊ย
เออโอ้ สงสารไม่ ห้ามพูดว่าแหมไม่ดูตัวเอง
ก็จริง
ถือว่าสนุกมากนะครับผมทั้งหมดหกกรุ๊ป
ค่ะ ใช่
ในวันนี้โอ้โหประทับใจทุกกรุ๊ปเลย
ค่ะ ใช่เพราะว่าส่วนมากจะเป็นฝ่ายเราที่ให้ท่านดูใช่ไหมคะวันนี้เรามาดูท่านแล้วนะคะถือว่า
ใช่
แฟนคลับพวกเราแต่ละคนเนี่ยโหมากด้วยความสามารถมาก
ครับผม
ถ้า เอ เอฟ สิบเอ็ด มาไม่จำกัดอายุเชิญเลยนะคะ เชิญทำในสิ่งที่ท่านรัก
คือจริงๆเราเพิ่งเห็นศักยภาพทุกคนวันนี้เนาะ
ถูก
คือเราเห็นแค่เบื้องเบื้องหน้าไง
ก็บอกแล้ววันนี้มีแต่คนอายุสิบแปด
เห็นแค่เบื้องหน้าที่แบบว่ามีมาด
มีมากเลย
แบบ
อ๋อ
สวยอะไรอย่างเงี้ยอ่า
มีแบบ อืม
ส่วนใหญ่เราจะเห็นด้านสวยๆ
อืมแล้ววันนี้ล่ะ <laughs> วันนี้สวยขึ้น
วันนี้ยิ่งเห็นเฮ้ยพอเห็นแล้วแบบโอ้ย
อืมวันนี้สวยขึ้น
มันเหมือนสนิทขึ้นอ่าเราเรารู้ขึ้นไง
อ๋อ ใช่
เรารู้ว่าใครเป็นยังไงเราจะได้รับมือถูก
ค่ะ <laughs> รู้แล้วกลุ่ม รู้แล้วกลุ่มไหนเป็นกลุ่มไหน
รับมือถูกไหมคราวนี้
ลองกลุ่มขาวไว้ดีนะ
อะไรนะ
ลองกลุ่มขาวไว้ดีๆเลย
กลุ่มขาว
อืม
เดี๋ยวกลุ่มขาวมีอะไรอ๋อเย็บจักร
เดี๋ยวเข็มเดี๋ยวเข็มทิ่ม
เออเออเออพวกนี้ต้องระวังนะ
อืม
เรารู้ท่าแท้ของเขาแล้ว
<laughs> ใช่
ต้องระวังนะ
หนักใจอ่ะ
หนักใจมาก
เพราะว่าทุกคนมีศักยภาพ
นะ <laughs> ส
หนึ่งสองสาม
สอะไร
ศักยภาพค่ะตัวมีศักยภาพใช่
อืม ถือว่าเก่งทุกคน
เราทำไงดี